Even voor de ouders, hè. Niet te hard aan uw kind trekken, daar valt ze naar beneden. Doe maar heel rustig aan, hè. ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับ Sponsor door Kastan Dijmond door mevrouw Poel. Helaas is ze vandaag niet aanwezig, maar heeft ze ons nog geschonken met hun mooie cadeautjes. En natuurlijk mevrouw Wan, bedankt voor uw sponsoringen. En de Boerderij Tempo die ook ons uh, gesponsord hebben voor de cadeautjes. สวัสดีค่ะ
กิมเฮียงโอ้โหเสียงปรบมือด้วยค่ะให้กำลังใจเด็กๆนะจ๊ะ
อ้าวแล้วไปไปที่นู้นไปนู้นเลยไปนู้นไปนู้นไปนู้น
อ่า
อ้าวเดี๋ยว volgende
เบอร์หนึ่งเลยนะคะน้องกิมเฮียงหกปีนะคะกิมเฮียงยืนตรงนี้ลูกอ่า
อ่าลูก สวัสดีกรรมการให้สวยด้วยลูกโอเค
รับเลย
เชิญข้างหน้าเลยนะลูกนะสวัสดีข้างหน้าด้วยอ่ะเชิญลูก
สามมะลินะคะแปดปีอ่าโอเคนะคะ
โอเคแล้วเจอกันนะครับอ่ะ
เบอร์เจ็ดเอลซ่านะคะ
En nummer
แปดปีเอลซ่าเฮียลูก
veertien volgende. อ่ะลูก ก็มาลูกมาgroeten. สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอเคโอเค
สวัสดีค่ะโอเค เบอร์แปดนะคะสโรยาออฟสี่
อ่ะ volgende Even naar voren. อ่ะลูก ไว้ให้สวยลูกโอเค ja อ่ะมานี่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 ยืนตรงนี้อ่ะสวัสดีค่ะสวยๆกรรมการด้วยลูก Ja oké. Naar volgende dertien. Goed laten zien, hè? Ja, naar volgende hier naartoe. สวัสดีค่ะ Volgende hier naartoe komen.
สิบเอ็ดเล็ก
Mooi groeten. Ja, nou, nummer achttien even komen.
เจ็ดสัญญาสิบ
Nummer negentien hier, doe maar hier mooi.
สิบแปดอ่าดาราล่านะคะ
Ja. Oké, okay, van hier look. Nummer drieëntwintig.
ยี่
En nummer vierentwintig.
สิบเก้าน้องเกลนะคะยี่สิบสองรพงษ์นียี่สิบสามสเตฟานียี่สิบสี่สมันตราแอนไปที่เป็นเตอร์เบอร์ยี่สิบห้าเซเลน่านะคะเอาใหม่อีกทีนึงเนาะน้องอันเกียสวัสดีค่ะนะลูกนะ
En nummer vijfentwintig. โอ้โห อ้าว
één twee drie langzaam สวัสดีค่ะ
één, twee. ค่ะโอ้โห
โอ้โหนะคะน่ารักจริงๆเลยค่ะนะคะสำหรับเรามีสปอนเซอร์เยอะน้องเก่งนะค่ะ
ใช่คุณนัทคุณได้วุฒิให้รางวัลเรามาด้วยนะครับต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านเลยนะคะขอให้ทุกท่านที่เป็นสปอนเซอร์ของเราในวันนี้รวมทั้งคุณพ่อคุณแม่ที่เอาน้องๆมาร่วมสนุกสนานกับพวกเราในวันนี้นะคะขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขสำเร็จในชีวิตนะคะสุขกายและใจแล้วก็ขอให้ช่วยกันสนับสนุนวัฒนธรรมไทยของเราอย่างนี้ตลอดไปนะคะ
อ้าวอีกห้านาทีนะครับ
เราเหลือเวลาอีกห้านาทีแล้วนะคะอีกห้านาทีนะคะสำหรับการซื้อ
ห้านาทีนะครับผม
slingertje Dames en heren, nog laatste vijf minuten voor slingertje voor de meiden te geven. Dus ค่ะ โอ้โห
The last twee minuten. สองนาทีสุดท้ายนะครับสองนาทีสุดท้ายแล้ว
นะคะ ค่ะ อ่ะ Lachen
น้องบอกลากไม่ไหวแล้วง่วงแล้วค่ะคุณพี่
น้องบอก ขอเป็นหาวแทนได้ไหม
Ja. Niet. Zometeen naar de uitreiking. Zes,
Zes,
vijf,
vijf.
vier, drie, twee. Ja, afgesloten.
โอเค
Oké.
ขอเสียงปรบมือให้เด็กๆด้วยค่ะนะคะเรา
โอ้โ
ได้หยุดการให้พวงมาลัยของน้องๆแล้วนะคะสำหรับตอนนี้นะคะชื่ออะไรลูก
อ้าว ทีนี้
กิน
กิมอะไร กิม กิม กิมเฮียง โอเค โอเคน้องกิมอายุเท่าไหร่
เออ มะลิพูดไทยแล้ว
พูดไทยแล้วเห็นไหมพูดไทยแล้ว หนูชื่อมะลิ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
เออ ผมชื่อมาลีค่ะ
ผมชื่อ ไม่เอาลูกนะคะแต่ตอนนี้
อ้าวรอรอแป๊บเกือบได้คะแนนแล้วครับเกือบได้แล้วครับ
เกือบแล้ว
รางวัลที่สามครับใครเอ่ยใครเอ่ย
ที่สามได้แก่
เดี๋ยวให้คะแนนได้ไหม tweeëntwintig วรพรครับผม
อ้า
De prijs น้องวรพรนะครับ
วโอเคยืนข้างหน้าลูกไปสวยๆนะคะ ไปสวยๆ
De derde prijs gaat naar วรพร Deze
วรพร กุลทนีนะคะนี่สาวโคราชนะคะมาจากโคราชนะคะ
Deze dame is gekozen door de juryleden
อ่า ยืนตรงนี้ค่ะลูกยืนขึ้นไปข้างหน้าก่อนนิดนึงนะคะ
van de Buddharama Tempel.
โอเคน่ะน้องเก่ง
Ah, de tweede prijs gaat naar, naar wie?
ค่ะ รองอันดับสองได้แก่ เบอร์อะไรคะ
Nummer drieëntwintig, Stephanie!
อาสเตฟานีนะคะได้อันดับสองน่ะอย่าลืมยิ้มนะลูกอ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มเยอะๆอ่าสเตฟานียืนข้างกับวราพรนะคะน้องมิว
ยิ้มเยอะๆนะครับ Tweede prijs. En de eerste prijs.
ที่หนึ่งได้แก่สำหรับหนูน้อยสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีนี้ได้แก่
De eerste prijs gaat naar nummer drie, น้องมะลิครับ
โอเคน้องมาลี น้องมาลีเบอร์สามได้เป็นหนูน้อยสงกรานต์ปีนี้นะคะ
น้องมะลินะครับ nummer drie นะครับที่ได้ที่หนึ่งนะครับ Nou, hartelijk gefeliciteerd aan alle drie de dames. Maar
Allemaal.
we hebben daar ook nog een Miss Populair nog, hè. Dat zijn de uh, cijfers zijn geteld door de slingers die gegeven zijn.
จะ
โอ้โหแต่ไม่น่าเชื่อนะครับ ในสามสาววันนี้ก็จะมีหน้าใหม่ๆเขาเข้ามาเยอะนะครับ
โอเคค่ะนั้นเดี๋ยวเราให้ เออมันรางวัลยังเยอะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวให้วันนี้ สำหรับน้องๆนะคะที่ไม่ได้รางวัลนะคะแต่เราจะมีของขวัญให้นั่นไหมเดี๋ยว jullie geen prijs gewonnen maar jullie krijgen een cadeautje ja
De cadeautjes vandaag zijn worden gesponsord door de Kassam Dijmond, door mevrouw Wan en de Buddharama Tempel.
ค่ะ
โอเคนะครับ
โอเคเดี๋ยวให้ให้มารีเดินยืนกลางลูกมาลีมารียืนกลางมารี
ยืนใกล้ๆกัน
in the middle stand โอเค อ่ะ
อ่ะผู้ปกครองนะครับ
ยิ้มด้วยค่ะ
เตรียมน้องๆเอาไว้ได้เลยครับสามสาวนี้อีกไม่กี่ปีก็ขึ้นเวทีใหญ่ได้เลยนะครับ
อันนี้คือเป็นเวทีฝึกฝน
ลอยกระทง ฝึกฝนมากครับ
<laughs> ฝึกฝนสำหรับตอนนี้สำหรับการยิ้มการไหว้นะคะการเดินนะคะสำหรับปีนี้
En we gaan bekendmaken Miss Populair tweeduizend dertien, hè?
ค่ะ
อ้าวขวัญใจครับขวัญใจของขวัญใจเป็นใครเอ่ย
ค่ะสำหรับ น้องที่จะได้ขวัญใจประชาชนนะคะหรือว่า Miss Popular ในวันนี้ได้แก่
Miss Populair ครับนะ nummer dertien เพ็ญนภานะครับ
เบอร์สิบสามค่ะ ข้างล่าง โอ
โอ้โห
้
Miss Populair tweeduizend dertien นะครับผมขวัญใจข้างหน้าทั้งนั้นเลยใช่ไหมเอ่ย
ค่ะ
โอ้โหเป็นขวัญใจแห่งปีเลยนะครับ น้องๆนี่รางวัลเยอะเลยใช่ไหมฮะแต่ละคนนี่สงสัยเดินกวาดรางวัลกันมาแถว
ค่ะ
อ่ามอบถ้วยรางวัลนะครับแล้วก็
เรามีแบบว่าเป็นเป็นไซส์ไล่ๆกันมาเลยเนาะ
อีกไม่กี่ปีก็ขึ้นเวทีใหญ่ได้แล้วนะครับ
ค่ะอันนี้ฝึกฝนไว้ก่อนนะคะสำหรับการศึกษาวัฒนธรรมไทยในวันนี้นะคะ
อ่าโอเคไม่เป็นไรครับเอากำลังดีกำลังดีกำลังดี คุณแม่ครับและคุณพ่อคุณแม่รับรับของน้องไปด้วยนะครับผม
ค่ะ สำหรับน้องๆที่ท่านอื่นนะคะน้องๆคนอื่นที่ไม่ได้รางวัลนะคะเรามีของขวัญให้นะคะไม่ต้องกลัวนะคะเรามีของขวัญให้นะคะ
อ้าว เดี๋ยวเราแจกของขวัญให้ก่อนแล้วกันนะระวังน้องรอ
ค่ะโอเค น้องๆไม่ได้ jullie geen prijs gewonnen we krijgen cadeautje oké? Ja โอเคค่ะ อ้าวกิมเฮงเอ่อ cadeautje จริงๆเลยวันนี้มีความสุขมากๆเลยค่ะที่ได้มาดูเด็กๆนะคะมาประกวดมาร่วมสนุกสนานกันในวันนี้นะคะได้ตำแหน่งทำไมของน้อย
ข้างหลังไม่ได้ตำแหน่งอะไรของเต็มมือเลยนะ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ครับหาถุงมาช่วยน้องส่งใส่ของด้วยนะครับผม
ค่ะ
ข้างหน้าก็แจกนะครับไม่ต้องน้อยใจนะครับ